เราร้อยเส้นเลยครับ เหลาคันโกงร้อยเส้นครับมัน เหลาคันโกงร้อยเส้น นี่ครับ นี่เราร้อยเส้น ตัวนี้ร้อยห้าสิบครับ ตัวนี้สิผ้าร้อยห้าสิบเส้น ตัวนี้ครับ ร้อยห้าสิบคันโกงครับ ตัวนี้ อ่างอบน้ำยาครับ ครับถังอบน้ำยาไว้ อบน้ำยาครับ นั่นแหละก็มาพึ่งไว้ครับ ครับ พึ่งไว้ มันแห้งแล้วก็มาพึ่งไว้ครับ ล่อเขาขั้นครับล่อเขาเอว ครับ มื้อนี้บ่ได้ออกครับมื้อนี้ เว้นมือออกครับ มื้อนี้บ่ได้ไปส่งครับ มื้ออื่นยังจะได้ไปครับ